สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการตั้งค่าหน้าจอใน Windows 11 ที่ควรรู้นะครับใครหลายคนที่กำลังเริ่มหัดใช้งาน Windows 11 นะครับหนึ่งในการตั้งค่าที่พี่ว่าน่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอที่สะดวกง่ายดายเพิ่มขึ้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับเมนูต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าการปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆนั้น เราต้องตั้งค่าอะไรบ้างที่เราควรรู้ครับไปดูกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการตั้งค่าหน้าจอ Windows 11 ที่ควรรู้นะครับมาเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับการตั้งค่าหน้าจอของ Windows 11 นั้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นจริงครับก็ให้เราคลิกขวาครับเลือกมาที่ตัว Display Setting นะครับหรือจะเข้ามาที่ปุ่ม Start นะครับกดไปที่ Setting มันจะเข้ามาหน้าหลักเหมือนกันเลยคือตัวหน้า Setting ของเรานะครับตรงนี้นะครับเข้าไปที่หัวข้อ Display ครับ พอเข้าไป Display เนี่ยหน้าหลักคือตรงนี้ก่อนที่เราต้องรู้ก่อน คือถ้าเกิดเราต่อจอเดียวมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าต่อจอเดียวก็จะมีแค่ Display 1นะครับ แต่ถ้าต่อมากกว่า 2 จอนะครับ ก็คือเนี่ย1 2 3นะครับ สามารถแสดงผลนะครับ ก็คือตอนนี้พี่แสดงผลเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นแยกอิสระ 3 จอนะ แต่ว่าให้เป็น Duplicate เพราะว่า 1 กับ 2 เนี่ย จอที่ 1 คือจอที่พี่ดูนะครับ จอที่ 2 คือวิ่งไปที่ Capture Card พี่ก็เลยเลือกเป็น Duplicate 1 กับ 2 เห็นไหมพี่สามารถเลือกได้ว่า Duplicate หรือ Extend นะครับ หรือ Show Only นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับว่าเราสามารถตั้งค่าหน้าจอให้แสดงผลแบบไหนนะครับ จากตรงนี้ก่อนเมนูตรงนี้ก่อนเนี่ยฮะอันนี้อันที่3นะครับเราก็สามารถเลือกได้ว่า จะเป็น Duplicate กับจอที่ 1 จอที่ 2 ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในตัวของ Extend ก็ได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเลือกนะครับก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Multi Display ครับ กดตรงนี้ครับ อันเนี้ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือตั้งค่าอะไรตั้งค่าให้มันเป็นตัวเนี้ยให้เป็นจอหลักเราสามารถตั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อไอคอนต่างๆ จะมาที่จอหลักตัวนี้ เวลาเราเปิดโปรแกรมก็มาจอหลักตัว number ที่เราต้องการนะครับ เลือกตรงไหนก็ตั้งค่าตรงนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เรื่องของตัวการย่อขยายการเปิดโปรแกรมตรงนี้เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถตั้งค่าเพิ่มกับ Multi Display ได้ การกด Identify เพื่อเช็คจอนะครับ การลบจอนะครับ ก็คือการปิดมันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือที่ชอบตรงนี้ครับ Wireless Connect ตรงนี้นะ ข้อดีก็คือเราสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย โดยที่เข้ามาที่เมนูนี้ง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พี่บอกเลยว่าตัวฟังก์ชัน Multi Display เนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาคือ Night Light ครับ อันนี้ก็ดีนะครับ เวลาเราปรับนะครับ ก็อุณหภูมิสีจะ warm เป็นสีเหลืองนะครับ เวลาเราเล่นใช้งานตอนคืน ตรงนี้ก็เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ซึ่งแล้วแต่ความต้องการจริงๆ แล้วสามารถปรับเพื่อช่วยถนอมสายตา ถ้าเกิดคุณเล่นคอมพิวเตอร์เวลากลางคืนบ่อยๆ ก็แนะนำว่าให้เปิดไว้ก็ดีครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานด้านสีเนี่ยพอไปเปิด Night Light เนี่ยสีมันจะ warm มันจะดูไม่ชัดนะ ต่อมาอีกโหมดหนึ่งครับ อันนี้พี่ชอบเลยเพราะ HDR เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยโหมดเนี้ยจริงๆ มันต้องเข้าไปซ่อนใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ให้เลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าทำงานหรือเปล่า support หรือเปล่านะครับในโหมด HDR อันนี้ก็คือง่ายขึ้นนะครับ กดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดเราต้องการ ใช้งานฟังก์ชัน HDR นะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็คือเรื่องการแสดงผลเรื่องสเกลครับก็เรื่องของตัวขนาดนะครับ ว่าต้องการให้ใหญ่เล็กนะครับ เราปรับได้นะครับ ตรงนี้เป็นข้อดีเลย แล้วปรับเลือกเฉพาะจอได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้อ่ะเมื่อกี้พี่ก๊อฟปรับตรงนี้อ่ะให้เป็น 100%เหมือนเดิม แต่ว่า จอที่เราแสดงผลนี่คือ 1 กับ2นะเราปรับให้เป็น สัก 125%เห็นไหมครับ ตัวอักษรก็ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เราปรับได้ อันนี้ข้อดีก็คือปรับเลือกได้เฉพาะจอได้เลย ถ้าต่อ 2 จอนี้ยิ่งสะดวกมากขึ้นนะครับอ่ะเรื่องของความละเอียดนะครับ เราสามารถปรับได้ตามความต้องการ อย่างจอตัวนี้แสดงผลได้ถึง 1,900คูณ1,200 แต่ว่าตอนนี้ที่เราอัด record เรา recommend ก็คือ ให้อยู่ควบคู่กับ Capture Card มันก็เลยเลือกไปที่ 1920คูณ1080 นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการนะครับ อีกอันนึงก็คือปรับจอเป็นแนวตั้งแนวนอน อันนี้ก็คือสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ง่าย ๆขึ้นนะครับ ไอคอนมันดูง่ายอ่ะ มันมีไอคอนที่ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ มันคืออะไร มาต่อหัวข้อด้านล่างครับก็คือ Advanced Display ครับ อันนี้ก็คือการเข้าไปปรับ refresh rate นะครับ คือใครที่ต้องการมีจอคุณภาพ refresh rate สูงๆนะ สามารถเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ และด้านบนก็คือสามารถเลือกในส่วนของ Display นะครับ ว่าเราต้องการปรับ Display ไหนก็ทำให้สะดวกง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลับไปกลับมากดมาหน้านี้แล้วก็เลือกจอเลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกมากขึ้น หรือจะกดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ก็คือเข้ามาเหมือนโหมดเก่าที่เราเคยใช้งานก็คือโหมดที่เป็น Windows 10 ถูกไหมครับ ก็กดเข้าไปที่ตัวมอนิเตอร์แล้วก็เลือกกำหนด Hertz ตรงนี้ครับ ก็คือตัว refresh rate นะครับ เอาละ อีกอันนึงอันสุดท้ายนะครับคือกราฟิกนะครับ อันนี้กราฟิกเนี่ยมันเป็นในส่วนของการปรับตัวกราฟิกของเราเนี่ยต้องการให้แอปพลิเคชันไหนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น option นะครับ เลือกให้เป็นในส่วนของการใช้ performance graphic อะไรนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ แล้วกด save เข้าไปทำให้เจ้าตัวโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยรันตัวบนกราฟิกนั้นนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของตัวการตั้งค่า Display ใน Windows 11 นะครับที่เราควรรู้ครับและนี่ก็คือเทคนิคในการตั้งค่าหน้าจอใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ใครที่กำลังหัดใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แน่นอนครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ